อันนี้เป็นการจัดคอนเสิร์ตของร้านค้านายอดิเทพธานีนะครับ
มวนน้ำกัน
ซึ่งเป็นลำบวงสรวงอยู่ที่ วัดพระธาตุพลทองหรือว่าขาเข้าสกลนครของเรานะครับ ใครๆก็รู้จักดีนะฮะ ผมไปเองครับ แต่ทีนี้เครื่องเสียงเป็นกล้องสองซาวสนับสนุนหางเครื่องโดยคนบุคคลทั่วไปนะครับ
ผู้ใดเมื่อก่อนละผู้นั้นอยากสุขมี ผู้ใดอยู่นี่ขอเสียง
ผู้ใดเมื่อก่อนอยากซุปบักมี่ ผู้ใดสิเมื่อตอนนี้
ละสา
พกไปถุงยางอนามัย
ย ลอย
และสายลมบอยเย็นค่อยอาย
ตั้งแต่เช้า
คอยรถน้องหาน
ที่รอ
ไปฮอดผ่านธาตุพนมเอ่ย
อาย อยู่ริม เฮือน สายน้ำ
โอ้ยสายลมค่อย
สะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้นไอ้บ่ มา จนน้ำตาน้องแก้ม
จนน้ำตาน้องย้อย
แนม ทางบ่เห็น
ได้ยินข่าวคนที่งาม
เบิดอะไร
เบิดอะไร
ใจท้อทอ
พ่อผู้ใดพอ
ย้อย
ย้อนอาย ดินเจ็บลำปา
เจ็ดน้ำตา น้ำเป็นแฟน คนงาม
คนงามเอ้ย หันหลังหันหลังหันหลัง
อยากจะไอ้ละกันสาวหน่อย
หันหลังเออ หันหลังเออ
เอาเ
เออเออ
จ็บเจ็บ
เจอเจอเจอ
เกิดลำบาวผู้เบายังเบอ
เปล่า นั่นเราเรียนอย่าง นะน้องนี่ยังเคยเปิดเลยแต่เรายังเห็น
เอาเห็น ลองลอยแล้วหัวใจน้องขาดใจ
ได้เรายังแล้วเต็มใจเราจะจำเข็น
สนามสอบเล่นมาเป็นที่เธอเล่นไกลๆนอน
นั่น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  นั่นนั่นนั่นลาว
ลงเมืองน้ำดำให้ทำให้ฉันดวงแย่อายนัดใจไม่แพ้สมัยเป็นลาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งดวงน้ำตาสาวยอดรวงไอไปห่วงสาวเกินลำเปล่าไอ
ไอ้ไปห่วงเล่าเกินลำเปล่า
ลำปา
แน่พี่จ๋า
ส้มตาคนลายใจ
แม่พี่จ๋ามาหาน้อง
อาสาว มอง
หาน้องจนหนักไปท้องมันเริ่มเสียม
ไม่ ต้องกลับเลยลงน้องบอกไอ้เบาเลยเขามาเจอเปิดเลยจนก็เดียวสายก็เดียวอาจารย์บอกหาน้อง ละขาดกองได้
ของใด ขัดกองและขัดของใดแล้วจะใจเราจะ
เลยเหนือหรือว่าเลยน้องก็ไม่เคย สายตาแสดงฮักเดียวนั้นมอบอยู่อาย
ฮักเดียวและฮักเดียวคืออาย
แต่เช้ายันอายสิสูนหรือว่าบุญของเอามีหรือว่าบุญของเอาบ่
อ้าวยาวขอเสียงรถที่ผ่านมาแน่เขาสกลนคร เฮ้ย
แน่พี่จ๋าสาวลำบากพี่บังได้คนนี้เป็นไม้สองหันไม่ทวงน้องคงไอ้เบาเลยเสาใจ
พี่จ๋าพี่จ๋าแล้วก็สยางก่อนแม่มึงไปเลย เคยเลียบตายแล้วก่อนแม่
เจอจูเป็น
ตายแล้ว
เรื่องเดียวอาจารย์บอก
เจอหน้าเจอหลัง
มาละค่ะแกได้
กล้องหน้าใด ขัดกล้องและขัดกล้องหน้าใดเราจะไปเราจะตายบ้าพอมึงเรียบปะ
ไอ้เลย หรือเปล่าเลยน้องก็ไม่เคยสายตาตัวแลนฮักเดียวนั้นมอบอยู่อายฮักจนตายเมื่อเราเป็นคุณแต่เช้ายันได้เสียศูนย์หรือว่าคุณของเอาบ่มีหรือ
พระบุญของเฮาบ่มี
เหลือแค่นี้น้องที่บอกว่าเกือบแค่นี้น้องที่บอกว่าน้องก็ให้เบาเลยเสาก็ตนฮักก็ตนเขาคบมาหนักไอ้ยังเข้ามาบอกพี่บอกเป็นถ้ากันเป็นบันไดจะเก่าช่วยทะเลลูกเขาให้เท่าเขามันมาเจ็บอลาคนพี่ไปใส่เจ็บอลาคนพี่ไปใส่น้ำตานั่งรินอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำละเปล่าอาย เอาซอยกับฟังเตาง้อย
อาซอยกันฟ้านนะครับ
เตยล่าหนาเฟสก่อน
ผู้ใดลงมาพี่น้องผู้ใดลงมา
จาก
ครับไปสกลนครนำไปบ่ครับไปบ่สกลนคร
สิ่งเตย
ไปเยอะไปเยอะแล้วซื้อลูกชิ้นก่อน
น้อยสาวน้ำห้องห้องไห้
ต่อไปครับสาวน้ำพองห้องไห้ครับ เตยล่านาเพชรไปแล้ว
โยโยโย
เฮ้ยเฮ้ย
น้องแท็กเพจสดได้ไหม
แท็กไปให้อายเห็นจะได้ เห็นแค้นป้อนไข่คนที่กำลังไหลสดเรื่องเมื่อหมดใจเห็นงามใด ห้องให้หลังเวที
หากเล่นหน้าเวที
ที่กรีมีล้อมใจเรื่องแสงร้อนดันได้จะได้จะได้ชอบตาเต็มที่กำลังไหลนานระบาดสัพพะกษา
จะฟังไปลำ ลำแรง เอาก่อนลงจากว่า
นาสิมาแก้ ภาพไม่
ขอให้อายมีสุขสว่างทักกันแง่นจิตจะแป้งจะได้ผู้นั้นบ่มีบ่นอนบ่เป็นย้อนเป็นย้อนน้องอกเลือกกำเนิดเอาไปเฮ็ดให้เดือดร้อน
ก่อนนี้สิลาเตยละนาเฟส ก่อนนี้สิว่าเตยละนาเฟสที่จัดให้เป็นพิเศษสำหรับเบอร์ของเขา ใจรัวรัวตัวกลายการกินดองสังวาสจนยันดันได้แต่จำเด้อใจ การไงมากกว่าเรา
อย่าเป็นคนใจง่าย อย่าเป็นคนหลายใจ รักเดียวใจเดียวนะ
รักเดียวใจเดียวเหมือนกับนายพิชาญชัยแก้ว โอ้ยแบบนี้ก็เปลี่ยนกลับแล้วมัน
อยากแท็กให้อายเห็น
ได้เห็นแท็กไปแล้วไอ้ได้เบา
แต่สีวันนั้นของอายกูเพิ่งกับเคยน้องเจอกดแชร์กับพ่อว่าอายที่เก็บเอาไว้เสมอน้องการันตีแล้วเฮาจบอย่างเป็น
อย่างเป็นทางการ ก่อนนี้สิว่าเตยละหนาเฟส ก่อนนี้สิว่าเตยละหนาเฟสที่จัดให้เป็นพิเศษสำหรับคนมือนี้กดหัวใจรัวๆคนถึงตัวกันได้งานกินดองสังวาสงานกินดอง
แต่ชื่อกันจังด้านใจ
อยากไผ่หลายกว่าเฮา
เตยล่าเตยล่านะ
เตยล่าเตยล่านาฮันดังดังดังเกิดเพชรได้มันดังมาเรียนทั่วประเทศจังสิ
อยู่ตรงนี้ตายให้ที่ลาน้ำตา ลาน้ำพ่อแต่น้องลา
ก็แล้วหน้าจอ
ก่อน
ตอนเด้อ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ตาม
สวัสดีค่ะผู้สาว ผู้สาวมาหลายอยู่โอ้หลายหลายมื้อนั้น เอา
โตโยต้ามอบข้อเสนอพิเศษสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ซื้อรถโตโยต้าวันนี้ได้รับเพิ่ม
รักกันทุกคนนะคะหน้าเวทีเนาะ เอาต่อด้วยเตางอยนะคะ
ว่าแดกยายังไงยังอยู่ไหม
สาวน้ำห้องไห้
สาวน้ำพองห้องไห้ครับต่อไปครับ ขอมอบให้กับสาวๆน้ำพองที่เข้ามาชมกันไลฟ์สดนะฮะที่หน้าเฟซบุ๊กร้านค้านายอดิเทพธานีของเราก็เหลืออยู่1 ชั่วโมงนะครับก่อนที่จะเปิดหรือว่าก่อนที่จะปิดนะครับที่แน่ๆก็คือก่อนที่จะปิดร้านค้านายอดิเทพธานีซึ่งตั้งอยู่บ้านเลขที่ 701/28 ถนนประชาอุทิศตำบลพระธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร 47,000 เหมือนเดิมนะครับ
ผมยาวผิวพรรณออกเป็นสีขาวๆความสูงความยาว180พอดีหุ่นบางร่างเพียวรองจองใส่เส้นทองใส่บาทพอดีดูอย่างไรเขาก็มีราศี25พอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปกอดกันที่บ้านออกมาในงานของภาษาน้ำพองบรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาช่างร้องไห้เราตอนจากนั้นเขามาพันเข้ามาจีบและพาเขารีบไปบ้านไม้อาจารย์เห็นพ่อแม่เขาว่าบอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม ความประ จอสิมาขอตั้งหลายเทือความเร็วจอสิมาขอตั้งหลายเทือสมพ่อแม่โคตรเสือระวังเนื้อเชื่อใจ จนว่าได้มาเที่ยวงานไหมแล้วพวกสวมดวงใจไว้ให้เขาลวงเล่นเขาชมเล่นและเขาเต้นจนหัวค่ำเขาชนเล่นจนหูเต้นจนหัวค่ำถูกเขาทำคุณปีเดี๋ยวนี้ผ่านกายจนว่าได้เวลาล่วงตี 3จนถึงยามเมื่อนอนตั้งว่าจอดทางเออ แม่ตกอยู่รุ่งเช้าจนตี 5ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาเพื่อเปลี่ยนเพื่อนแฟนของฉันจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่ง6 โมงตรงเรือเกียงเขาไม่มีทางออกจอดกำลังคืนสลับรักไม่ไหวฉันกี่แพ้ใครลุยแลตามเขาไปตามที่ไหนก็ไม่มีวี่แววจนลงห้องสาวน้ำพองคนตาจนลงห้องสาวน้ำพองคนตาน้ำตาไหลอาบหน้าของหน้าผู้บ่าวรวยไผสิสวยไผสิสวยไผสิสวย สวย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  ไผสิสวยออกค่าโดยสารสาวน้ำพองมางานลวงนั้นเลยฟังไอ้ไทยกลุ่มส่งกันมาโงไอ้ไทยกลุ่มส่งกันมาโงมานับกันผู้ก็ก็โสดินทำแมวเห็นวงแล้วน้ำพองอยู่ทางใดเอามาเห็นงานไหม โอ้ยใจ ขึ้นเมื่อป่าเด้อ อยากให้ตามองขอละเด้อน้องหลาเด้อ ช่วงนี้ทีมงานอาจารย์ดนตรีหาหมอโลกสักก่อนเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนกันโลก พ่อแย่ๆเลย ช่วงนี้พบกับศิลปินท่านต่อไปนะคะ ช่วงหลังพอกันไว้ด้วยใจเด้อขอบคุณค่ะ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ขอบใจผู้ใด ใส่แค่ ใส่ปื้มโลด อาศัยเวลา3 นาทีเป็นลำรองนะคะ และสาธุเด้อพ่อเด้อ และสาธุเด้อแม่เด้อ ขันนอน หลับก็ให้ได้เงิน ขันนอน ตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไป ให้ได้แก้วมณีโชติปากเจ้าโพดให้มีผู้เอ็นดูผู้นา และเพิ่นว่าศรัทธาคือความมัน ศรัทธาคือความมันใจมโน คือความเสื่อเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อโอ้ ย เจ้าทานนั้น ก่อน เดือจากก่อนกะเมนทาน แล้วแม่นเจ้าทาน ดอกไม้เทียนธูปดอกมารา บูชาคุณ พระไตรรัตน์หน่วยมณี ใสแก้ว และดวงมณีใสแผ่วเสมอแววมณีโชติแสงรุ่งโรจน์โชติช่วง เสมอดามฟอกสบู่ สาธุเด้อพ่อเด้อ สาธุเด้อแม่เด้อ ขอให้มีเงินใส่ ใบแดงๆใบสีม่วงเต็มกระสอบประกอบจิตคิดค่า ให้มันขึ้นเทือละแสน ขอให้สมมาตรแม่งสมดัง เด้อใจปอง ซุ่มเงินทองเสียไป ให้ลังไหล น้องโคง โสตกลงแต่ข้าวนี้ โสตกลงแต่คราวนี้ให้สมปอง เดินออกที่ เท่าจนเศร้าอยาก ยังเอ่ย ฮะ บ่เมียน ขอบคุณขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจพี่สาวสวยๆนะคะ เท่าจนเศร้าอยาก แป๊บซี่คุณเด้อเจ้า โอ้ย จะ คอยตายคุณน้องนายโอ้ โอ้
น้องอยู่ทางพี่ ส่วนพี่นี่อยู่ทางพูน ยามเช้าแสงแดดเริ่มอุ่น ยิ่งทวีคูณคิดฮอดอ้ายแฮง มีเพียงรูปถ่ายของอ้ายพอได้เฝ้าแยง เริ่มไข้ใจพอมีแฮง สู้ฤทธิ์แรงแห่งความคิดถึง น้องอยู่ทางพี้ ส่วนพี่นี่อยู่ทางพู้น
เอ็งออกมาเลย เอ็งออกมาเลย คุย ว่ากูย้านวะ เอ็งออกมาเลย มาฮอด ร.10 พุ้น เข้าใจไหม กับเสี่ยวมันน่ะนะ เข้าใจไหม บ่ต้องไปเปลี่ยนหรอกคลิปเสียงกูอะ เปลี่ยนไปไม่ความหมายหรอก เห็นไหม บอกเสี่ยวมาเลยสองคนกับ ร.10 อะ มีปัญญาบริหารประเทศไทยอะ คุย ตะกี้กูเล่นเกมขับรถได้มาหลายกว่านี้ คุย เอาเงินกูไปบริหารน่ะ มาสี่คนแม่งเว้ย มึงเรื่องมากใช่ไหม ปล่อยไปอยู่แล้วใช่ไหม คุย ฮอด ร.10 เนี่ย บักเหี้ยเนี่ย